สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ครับกำลังเตรียมตัวเดินทางครับพี่น้อง กำลังเริ่มทยอยนำรถออก ครับพี่น้อง รถพญยุทธก็ออกมาได้แล้วครับพี่น้องนะครับขยับเตรียมตัว เริ่มทยอยกันออกมาเรื่อยๆครับพี่น้องทางนี้ก็ ต่อแถวกันสองขั้นสามขั้นครับพี่น้อง รถ รถล่างครับรถล่างสองครับ กำลังเพราะว่าค่อนข้างจะแคบครับพี่น้อง มันจ่อแค่ไหน ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีก บ่ได้ ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา ตรงไปอีกตรงไปอีกบ่ได้ ตรงไปอีก ตรงตรงไปอีกบ่ได้ พอพอพอบ่ได้ถอยไหม ถอยไหม ตีโค้งไกลๆไหมตีโค้งไหม มามามา มาอีกมาอีกถอยมาหลายๆ ถอยมาอีกถอยมาอีก มาอีกมาอีก จะต้องโยนไปใส่อีกหลายๆไปอีกมาอีก มาอีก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 มาเลยมาเลย รถบ้านเฮากับติดเครื่องครับพี่น้องติดเครื่องอุ่นเครื่องไว้แล้วครับพี่น้องเตรียมตัว เพราะว่าทางค่อนข้างแคบครับพี่น้องค่อนข้างจะออกยาก พ่อพ่อ พ่อพ่อเบียดใส่ไปได้หลาย
มันมีเหลี่ยมนี่ใครเนี่ยเนาะ
แม่นค่าเลี่ยมนี่แหละ
เหลี่ยมมาเท่าไหร่นี่แม่งาเนี่ย
เดี๋ยวเอารถข้างหน้าข้างนอกออกก่อนสองคัน เดี๋ยวอีกคันนึงเต้ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับพี่น้อง คาราวานสาวน้อยเตรียมตัวออกเดินทางครับ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ผู้ปิดกระจกตั้งใจเปิดไว้เลย
พี่กระจกไม่ไง กระจกข้างหลังไหม
ข้างหลังข้างขวา
ข้างหลังข้างขวา
เอารถขั้วคือบ่ออก จอดอยู่หันถ้าบ่ออกก็อย่าฝ่าออกมา <laughs> พวงก็พี่ มันค่อนข้างแคบครับพี่น้อง พื้นที่ค่อนข้างแคบครับมันจะมาติดตรงมุมนี่ครับพี่น้อง ไปเลยไปเลยไปได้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  ตรงไปก่อนยังไง โยนไปโยนไปข้างหน้า ไปเลยไปเลยวิทย์แล้วไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยวิทย์แล้ววิทย์แล้วไปเลย มุมด้านบนครับพี่น้องค่อนข้างจะแคบครับพี่น้อง
มันมาตกหลุมต่ำไหนมันที่ว่ามาตกหลุมจังกี่ก็ว่าฮะ
ส่วนทีมรถบัสเฮาก็จะถอยออกไปด้านนอกครับพี่น้องแล้วก็เดินหน้าเข้ามาครับพี่น้อง เดินหน้าออกมาแล้วก็มาถอยอีกรอบนึงครับพี่น้อง เพื่อจะเลี้ยวออก ส่วนทีมรถบัสเฮาเดินหน้าออกครับพี่น้อง ก็บ่ยากครับพี่น้องแค่เดินหน้าไปสุดแล้วก็ถอยโยกอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง โยกออกครับ มื้อนี้เจอกันอยู่อำเภอเมืองครับพี่น้องจังหวัดขอนแก่นครับ แต่ก็เรื่องขยะกำลังทยอยออกเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ระยะทางก็บ่ไกลครับ หลังจากเคลียร์รถเคลียร์ลาเตรียมตัวเดินทางครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่อยู่ อำเภอเมืองอยู่หน้างานครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ